รุ่งอรุณเบิกฟ้าคลาวันใหม่ เริ่มวันใหม่ชีวิตใหม่ให้สุขสันต์ขอแสงธรรมแสงทองส่องมาพลัน ใจสุขสันต์นิจนิรันดร์ทุกท่านเทอญ ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพเจ้าวาดวัดสมาชัญญวาส ขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ไปร่วมทำกิจกรรมเขาดาวสวดมนต์ข้ามปีณวัดสมาชัญญวาสเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ภายในวันที่ 31 ธันวาคมถึงวันที่ 1 มกราคมพุทธศักราช 2554 ที่จะถึงนี้ บรรดาญาติโยมที่ไม่มีโอกาสไปเที่ยวณต่างจังหวัดถ้ามีโอกาสมาเขาดาวเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ข้ามปีเพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตแล้วก็ขอเจริญพรทุกคนทุกท่านได้มาร่วมทำกิจกรรมอันเป็นมงคลเสริมชะตาบารมีแก่ตนเอง ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งชีวิตพุทธศักราช 2554 นี้ในนามวัดสมาชัญญาวาสขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจน ในวาระเดถีมงคลวันขึ้นปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านจงได้มีความสุขตามที่ใฝ่ฝัน ทุกคืนทุกวันขอให้สดใส ทุกย่างก้าวขอให้เป็นก้าวย่างที่มั่นใจ เริ่มวันใหม่พศใหม่ปีใหม่ขอให้ก้าวไกลไปกว่าเดิมแม้หวังลาภขอให้ได้ลาภอิ่มเอิบอาบดวงกมล หวังยศเฉลิมพลได้ยศเพิ่มเฉลิมชัยหวังให้คนรักคนอุปถัมภ์ขอบัณฑิตชนคนดีทั้งหลายจงได้รักได้อุปถัมภ์ตลอดไป แม้หวังสุขสบายทั้งกายและใจบุญกุศลได้ส่งให้นิรันดร์ทุกท่านตลอดทั้งปีเทินเจริญพร